คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ID ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ID by TALAY-TALAI ซื้อขาย ID ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม TALAY-TALAI กันอีกแล้วนะครับ ก็ ห่างหายจากการทำคลิปไปอย่างยาวนานนะครับ จนข้ามปีมา เพราะว่าติดงานแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ จะหาเวลากลับมาทำนะครับ ก็จะให้ความรู้ให้ความสนุกกันเหมือนเดิม โอเค อย่างแรกครับ คลิปแรกของปีเลยจะมาสอนหา GP เลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีนี้ มีทั้งคนรู้และคนไม่รู้ นะครับ <laughs> นะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะหา GP ได้ เราต้องมี ID ก่อนเลยID มีอยู่แล้ว วิธีต่อไปนะครับ Scout ทำไมต้องมี Scout ครับผม เราก็เลื่อนไปเลยเนี่ย ถึงแม้มันจะ เอาไหนก็ได้ เอา dribbling ก็ได้ โอ้แต่จะได้ว่า5ดาว เอา England นะครับ England นะครับ อังกฤษนั่นเอง เปิดไปครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เปิดไป ได้ ได้ตัวมา1ตัว แล้วยังไงครับ แล้วยังไงต่อ ตัวที่ได้นะครับ เราจะเอาไปการ ปั๊มเงินนะครับ เรียกว่าการปั๊มเงินได้เลยนะครับ เราก็เปิดไปเลยเนี่ย เปิดให้ครบ 11 ตัวนะครับ หรือ 11 ตำแหน่งนั่นเอง ทางที่ดีให้เป็น 11 ตำแหน่งนะครับ 11 ตัวมันก็ หยาบๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เปิดไปนะครับ สเกลหาง่ายครับ มีกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับสเปนเปิดไปนะครับ นี่ถ้าได้ เป็นบอลสีอื่นก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าค่าต่อสัญญาณแพง แต่ วิธีนี้คือ หมดสัญญาปุ๊บ เราจะ ขายทิ้งครับผม ได้เงิน2ต่อนะ ได้เงิน2ต่อนะครับ บอกเลย คือมันเล่นทุกตา มันก็มีสเกลมาทุกตานะครับ เนี่ย สมมติเราเปิดสเกลแล้วนะ แล้วครบแล้วนะครับ 11 ตำแหน่ง เราก็จะได้ทีมบอลขาวมานะครับ อันนี้เป็นทีมสมมุตินะครับ จาก บอลขาวนะ มันก็คือบอลขาวแล้วเอามี KDB ที่ไม่ใช่บอลขาวตัวหนึ่งว่ะลืมเปลี่ยน เนี่ยแล้วก็เอาลงไปได้นะครับ ตำแหน่งไม่ต้องตรงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเอาไป จำลองนะ พอเรามีทีมบอลขาวแล้วนะครับ แนะนำเลยว่าเล่นให้ทีมสปิริตเนี่ยขึ้น 99 นะ อันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้ปั๊ม เล่นให้ทีมสปิริตเนี่ยครบ 99 มันจะเก่ง แต่อีกวิธีหนึ่งคือ เล่นปุ๊บ พอมันขึ้น contract อะ หมดเหลือศูนย์ คุณขายทิ้งครับ คุณขายทิ้งและเปิด scout มาเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ วนอย่างเงี้ย10ตาคุณเปลี่ยนทีมหนึ่งครั้ง ขายยกทีมอ่ะเนี่ย18ตัวเนี่ย คุณน่าจะได้ประมาณ ตีว่าตัวละ300นะ ก็ได้ประมาณเกือบ5,000แล้วอ่ะ300 GP นะ เกือบ5,000ได้นะ เพราะว่ามันมี 18 ตัว เกือบ5,000ได้ โอเค ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่หาเงินได้ 2 ต่อนะครับ แล้วก็เคลียร์ scout ไปในตัวด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากที่แบบจะไต่ขึ้นเลเวล สูงไปเรื่อยๆของแคมเปญอ่ะ ไต่ขึ้นเลเวลสูงไปเรื่อยๆอ่ะ แนะนำให้ทำทีมที่โหดที่สุด แล้วก็ทีมสปิริต99 นะครับ นักเตะมันจะเล่นด้วยกันได้ดี วิธีปั๊มก็แคมเปญนะผม อย่างที่พูดไป เล่นได้ทั้ง2โหมดนะครับ แต่โหมดนี้ต้องเล่นเองนะ Action แล้วก็ Simulation Match คือการจำลองลีกนั่นเอง คุณก็ มีนะครับ มี auto แต่ก็ผมไม่รู้ว่ามันผิดกฎเกมหรือเปล่าเลย ไม่ทำให้ดูดีกว่านะครับ มี auto คลิก แต่นี้เราก็ กดเนี่ยพอจบตาแล้วก็มาดูตาหนึ่งอย่างนี้ได้ สำหรับคนที่ขยันนะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งได้วันหนึ่งแสนบวกแน่นอนนะครับ แนะนำเลย ถ้าเราขยันนะแสนบวกแน่นอน 10 วันล้าน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับการปั๊ม GP PES 2021 ใครที่ชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง